สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ขอโทษที ยายเพ็ญเข้ามาบ้านก็ใจหวิวเลยค่ะ เข้าประตูมา เอากระเป๋าไว้หน้า หน้าประตูอยู่เลยค่ะ เพราะว่าใจมันจดจ่ออยู่ที่ iPad ใจจดจ่ออยู่ที่ iPad ไปวัดก็จดจ่ออยู่ที่ iPad วันเสาร์อาทิตย์ ยายเพ็ญก็อยากจะไปวัด แต่เขาก็เคยพูดเหมือนกันว่า ฉันจะอยู่กับใคร วันเสาร์อาทิตย์น่ะ เขาแกล้งเหงา เขาแกล้งเหงาค่ะเพื่อนๆ ตามที่ผ่านๆมาน่ะ มารู้ว่าเขาเป็นคนโกหก เขาแกล้งเหงา ยายเพ็ญก็บอกว่า เอ้า เราก็อยู่ด้วยกันอยู่ อยู่ด้วยกันทุกวัน เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ใช่ว่าจะไปทุกเสาร์อาทิตย์ ไปก็ไปวัดก็ไม่ได้ไปไหน ยายเพ็ญบอกว่า ถ้าเราไม่ได้เดินทางไปไหน ไปเที่ยวที่อื่นหรือว่าไปไกลๆ ยายเพ็ญขอไปวัดนะ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร อันไหนมันเป็นความต้องการของเธอ โอ้สั่นค่ะเพื่อนๆ <laughs> สั่นนิดหน่อย มันมันประมาท บอกว่าอันไหนมีมันเป็นความสุขของเธอ เธอต้องการ ฉันก็ไม่ขัด แต่ว่าฉันก็คิดถึงเธอนะ ยายเพ็ญก็ย้ำนั่นแหละว่าเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันก็ไปแค่เสาร์อาทิตย์ ก็ส่งข้อความถึงกันอยู่ ไปวัด ตอนแรกบอกไม่ให้ส่งข้อความ เพราะว่ามันเป็นโลกภายนอกกับโลกภายใน อย่างมากแกส่งแค่ความ แกก็บอกว่า รักนะ แล้วก็ส่งหัวใจ มันก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่สำคัญ ถ้ามีอะไรสำคัญจริงๆ ก็คุยกันได้ โทรหากันได้ แต่เพราะว่าไม่อยากให้แกส่งแต่หัวใจ ส่งแต่ว่ารักนะ ก็มีไม่มีอะไรมาก ยายเพ็ญก็ส่งกลับนั่นแหละ ยายเพ็ญไม่อยากจะส่งกลับเพราะว่า ยายเพ็ญเป็นแม่ขาว ก็บอกแกนั่นแหละ บอกว่าฉันไปฉันตัดหมดนะ โทรศัพท์ฉันไม่ใช้ ถ้าฉันมีโทรศัพท์อยู่ฉันก็ปิดเสียง อธิบายให้แกเข้าใจหมด แกเข้าใจอยู่ ยายเพ็ญไม่เคยสังเกตการเลย เพิ่งจะมาสังเกตการเมื่อ เนี่ย เมื่อเดือน เดือนไหนอะ มกรากุมภา เดือนมีนา เดือนมีนา เมื่อสองสามอาทิตย์นี่เอง ยายเพ็ญเพิ่งมาสังเกตการ นี่สามอาทิตย์นี่เองอะค่ะ ครั้งแรกเห็นข้อความผู้หญิงมันเด้งขึ้น แต่คิดว่าตัวเองไม่เป็นลาบล้วงเนาะ ก็เลยไม่ได้สังเกต ก็ปล่อยเอาไว้อย่างนั้น แต่เขาก็ลบ มันก็ขึ้นมาอีกนั่นแหละ ลบไม่หมด เหลือสิบสองข้อความ เขาก็ลบอีกข้อความหนึ่ง ก็เหลืออีกข้อความหนึ่ง ทีนี้ยายเพ็ญมาเช็ค iPad ดู กลับมาจากวัดทีไรมาเช็ค iPad นี่ก็ใจจดใจจ่อค่ะ มาเช็ค iPad วันนี้เขาก็ออกไปทำงานนอกบ้าน ยายเพ็ญกลับมาเขาก็บอกว่ากุญแจอยู่ที่ไหน เขาก็บอกเขาจะกลับมาระหว่างห้าโมงหกโมงวันนี้ เออ ก็บอกไม่เป็นไร ยายเพ็ญก็ไขเข้ามา ทิ้งกระเป๋าหน้าบ้านเลยค่ะ หน้าประตู วิ่งใส่ iPad เลย เสื้อผ้าก็ไม่ได้ถอด ถอดแต่เสื้อคลุมจ็อกเก็ตใหญ่ รีบเข้าไปดู iPad คุยกับผู้หญิงค่ะ แต่เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษ เขาก็ถามทุกสุขกัน ไม่ใช่ว่าถามทุกสุขกัน คือก็ถาม ชื่อ เธอชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ เขาถามผู้หญิง ผู้หญิงก็ตอบมาเขาบอกว่าเขาอายุห้าสิบแปด ส่วนเขาว่าห้าสิบเก้า แฟนเราห้าสิบเก้า ผู้หญิงห้าสิบแปดเขาตอบมา เขาก็บอกเขาชื่อนั่นชื่อนี่ ผู้ชายนะ เขาบอกชื่อเขาให้ผู้หญิงทราบ คือเขาจีบกันทาง iPad ที่เห็นเนี้ย ทีนี้ข้อความของผู้หญิงคนนี้ เขาจีบกันวันนี้ วันวันที่ยายเพ็ญจะมานี่แหละ ตอนกลางวันก่อนที่ยายเพ็ญมา แล้วยายเพ็ญยังไม่ได้เช็คทุกข้อความนะคะเพื่อนๆ พอเปิด iPad ปุ๊บ ก็เห็นแล้ว มันเด้งขึ้นมาทันทีเลย เขาจีบผู้หญิงทุกชาติ แต่เยอะที่สุดคือผู้หญิงไทย โอ้ย แล้วก็บอกรักทุกวัน บอกรักยายเพ็ญทุกวัน แต่ยายเพ็ญก็บอกรักตอบทุกวันเหมือนกัน แต่ยายเพ็ญไม่ได้ไปจีบใคร ไม่เคยติดต่อใครเลย แค่ไปวัดเนาะ แต่เขาก็ไม่ได้เชื่อทางพระพุทธศาสนาหรอก แต่เรื่องจีบผู้หญิงมันไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อ อยากจะพูดคำแรงๆจังเลยอ่ะ แต่ก็พยายามสมรวมค่ะ พยายาม เขาจีบกันวันนี้ ข้อความก็ไม่ลบ แล้วผู้หญิงอื่นๆน่ะ ยายเพ็ญยังไม่ได้เช็คเลยว่า มีข้อความของใครบ้าง ยายเพ็ญเปิด iPad ปุ๊บ ก็รีบมานั่งเลยค่ะ มานั่ง พูดตอนที่มันสดๆ แล้วยายเพ็ญพูดกับเพื่อนๆเสร็จ เดี๋ยวก็จะเข้าไปเช็คอีกนะคะ แต่ที่เช็คเมื่อกี้นี้ เช็คสองอย่างค่ะ ไม่ได้เช็คสองอย่างด้วยตัวเอง เพราะว่าข้อความมันเด้งขึ้น เขาจีบผู้หญิงใน iPad ประเทศไหนไม่รู้ ผู้หญิงคนนั้นก็ใส่บิกินี่ค่ะ แต่ผู้หญิงคนนี้เขาอยู่ในไลน์ของแกมาตลอด แต่เพียงแต่ว่า เขาเขียนเป็นภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษ ยายเพ็ญไม่รู้ว่าเป็นภาษาจีนหรือว่าภาษาอังกฤษ เอ้ยขอโทษที ยายเพ็ญไม่รู้ว่าเป็นภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่น เพราะว่าดูไม่ออกค่ะ ภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นมันขีดขีด ขีดขีดแล้วยายเพ็ญดูไม่ออกว่ามันภาษาอะไรกันแน่ แต่ที่เขาเขียนจีบกันน่ะ เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษ วันนี้เอง สดสดร้อนๆ ยายเพ็ญก็เลย ออกมาพูดกับเพื่อนๆ สดสดร้อนๆเหมือนกันค่ะ ยังสั่นๆสดๆร้อนๆอยู่เลยค่ะ กระป๋องกระเป๋าไม่เก็บมันหรอก เอาไว้อย่างนั้นก่อน เดี๋ยวมาคุยก่อน ออกมาคุยกับเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวไปเก็บทีหลัง แล้ว ยายเพ็ญกดแค่อันเดียว ดูข้อความเสร็จว่าเขาจีบกันเสร็จแล้ว ยายเพ็ญก็ไปกดตรงที่โทรศัพท์ พอกดโทรศัพท์ปุ๊บมันก็เด้งขึ้นเลย ผู้ชายฝ่ายเรา โทรไปหาเขาเมื่อวาน แล้วผู้หญิงไม่ได้รับสาย แล้วผู้ชายฝ่ายเราก็โทรไปอีกหกข้อความ ผู้ชายฝ่ายเราเป็นคนตื้อผู้หญิง ส่วนมากตามที่ยายเพ็ญเห็นเห็นมานะคะ ในข้อความ ผู้ชายไปตื้อผู้หญิงเท่านั้นเลย เสียงเครื่องล้างจาน มันเลยดังค่ะ ดังปี๊บปี๊บ มันอาจจะ เสียงอาจจะเข้า เสียงเครื่องล้างจานค่ะ มันเสร็จแล้วมันก็ปี๊บบอกว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว คนนี้เป็นผู้หญิงไทย ที่เขาคุยกันทุกเดือน เพราะว่า ดูที่โทรศัพท์ เขาบอกว่าวิดีโอคอล คือโทรศัพท์โทรทางวิดีโอ แล้วก็คุยกันทางวิดีโอ เขาติดต่อทุกเดือน ยายเมียเพนไม่เคยสังเกตเลย พอกลับเข้าไปดูย้อนเข้าไปดูถึงรู้ว่าเขาโทรหาผู้หญิงทุกเดือน ผู้หญิงเขาติดต่อเยอะที่สุดคือผู้หญิงคนนี้ ส่วนผู้หญิง เมื่อวันศุกร์ก่อนที่ยายเพ็ญจะไป ไปเข้าศีล นั่นเป็นผู้หญิงไทยที่เขาเคยอยู่ด้วยกันอีกคนหนึ่งไม่ใช่คนสุดท้าย อยุธยาไม่ใช่ อีกคนนี้ อีกคนหนึ่งคนนี้นี่เป็น คนที่ไหนไม่รู้ เพราะว่าเขาไม่ได้บอก แต่ว่าเห็นอยู่ในอัลบั้มของเขา เขาเก็บเอาไว้ ผู้หญิงคนเดียวกันที่เขาเคยอยู่ด้วยกันที่เมืองไทย วันศุกร์นั้นเขาส่งข้อความ มาหาแกสองข้อความ ไม่รู้แหละ ยายเพ็ญครั้งนี้ลบเลย แต่จะรอดหรือไม่รอดไม่รู้นะคะเพื่อนๆ โทรศัพท์ของแกนี่ แกจะไม่ให้ยายเพ็ญมองเห็นหน้าจอเลยค่ะ ถ้าเข้ามาใกล้แกจะปิดเข้าอย่างนี้เข้าตัว ถ้ายายเพ็ญเดินมาหาแกจะปิดเข้าตัวอย่างนี้เลย ถ้าเดินด้านหลังอะไรเงี้ยแกจะคว่ำโทรศัพท์ไม่ให้เห็น หน้าจอไม่ให้เห็นเลย เข้าห้องน้ำอาบน้ำอะไรก็ ติดตัว เอาไปค้างไว้บนบนตู้เสื้อผ้า คือจะไม่เห็นสูงๆเพราะว่าตู้ซักผ้ากับตู้ซักแห้งมันจะสูงมาก สองอันมันเทินกัน แกก็จะไปไว้สูงๆ แล้ว ที่รู้นะเพราะว่ายายเพ็ญซักผ้ามันอยู่กับ เครื่องเอ่อมันอยู่กับ เอ่อขวดน้ำยาฉีดล้างทำความสะอาด แล้วก็ที่ที่ซักผ้าที่อะไรเนี่ย ไปตั้งเอาไว้บนนั้น เขาก็ก็เอาไปแอบไว้ตรงนั้นแหละ แล้วก็บังเอิญก็ยายเพ็ญไปคลำดูก็เลยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เดี๋ยวจะหาว่ายายเพ็ญละลาบละล้วง แต่ว่ายายเพ็ญทำถูกหรือไม่ถูกอันนี้ไม่รู้นะคะ ที่ไปลบ ข้อความเขาเมื่อวันศุกร์ก่อนที่จะไปวัด เพราะกลัวเขาจะเห็นข้อความผู้หญิง ยายเพ็ญจัดการเองเลยค่ะ ขอโทษที ขอโทษที โอ้ แต่ยายเพ็ญคิดว่า เขาเล่นโทรศัพท์ โทรศัพท์น่ะ ติดมือตลอด มือของเขากับโทรศัพท์นะคะ อันนี้มือเขาอันนี้โทรศัพท์นะคะ มันเหมือนกับซูเปอร์ลีม กาวตาช้าง ติดหนึบเลยค่ะ แกะไม่ออก แกะไม่ออก แกะไม่ออกเลย โทรศัพท์กับเขานี่ชีวิตอันเดียวกันเลย ใครไปจับไม่ได้ เข้าไปใกล้ไม่ได้ ยายเพ็ญถามเธอมีความลับอะไร ทำไมถึงหวงโทรศัพท์จังเลย แกก็บอกไม่มี มันความเคยชินของฉันเอง เขาว่าอย่างนั้น อืม ปล่อย ก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ตอบมาอย่างนั้น ผู้หญิงเต็มอัลบั้มเต็ม เต็ม ไอแพด เลย มีแต่ผู้หญิงที่เขาเคยอยู่ด้วยกัน คนผู้หญิงที่ไม่ได้อยู่ในอัลบั้มส่วนตัวของเขา ที่กระจุยกระจายเนี่ยมันมีเยอะค่ะ ตรงนั้นตรงนี้เข้าไปตรงนั้นตรงนี้ ส่วนที่เขาจัดเป็นอัลบั้มของเขาส่วนตัวน่ะเขามีอยู่สามคน อาจจะเป็นคนโปรดเขาก็ได้ คนโปรดของเขาคนหนึ่งก็คือผู้หญิงที่ส่งมาเมื่อวันศุกร์ ที่ยายเพ็ญลบข้อความโดยไม่ได้ไม่ได้ถามและลาบละล้วงเลย ยังไงก็ขออโหสิกรรม เพราะว่า เพราะว่ายายเพ็ญคิดว่ายายเพ็ญป้องกันตัวเนาะ ป้องกันได้ไม่ได้ ไม่รู้ วันไหนทำได้ก็จะทำ ถูกไม่ถูกอันนี้ไม่รู้นะคะ แต่ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าว่าถูก หรือว่าอาจจะเห็นว่า ทำไม่ถูกก็ได้ แต่สำหรับยายเพ็ญน่ะ ยายเพ็ญป้องกัน ไม่อยากให้เขาเห็น ก่อนที่เราจะเป็นแฟนกัน ก่อนที่ยายเพ็ญจะย้ายมาเนี่ย ก่อนที่จะเป็นแฟนกันจริงๆ เขาก็เลยพูดนะ เขาบอกว่า เขาชอบยายเพ็ญมาก เขาพูดภาษาโนเวย์ ระหว่างชอบกับระหว่างรัก เขาจะพูดตรงกลาง คำคำนี้มันไม่ถึงกับรัก หรือไม่ต่ำกว่าชอบ ชอบมันเป็นธรรมดา คือเขาชอบมาก ชอบเธอมากเลย อะไรเงี้ย แต่ยายเพ็ญก็ไม่ได้ตอบอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เป็นแฟนกัน เขาก็ ถามเรื่อยนะตอนนั้น ว่ายายเพ็ญชอบเขาไหมคิดถึงเขาไหม โอ้ร้าย ร้ายมาก โอ้ผู้ชายคนนี้ร้ายมาก มาอยู่ถึงรู้ มาอยู่หกเดือนแล้วถึงรู้ หกเดือนแล้วถึงรู้จริงๆยายเพ็ญคิดว่าแฟนตัวเองเฉ่ำ ที่ไหนได้น้ำนิ่งไหลลึก เขาก็ไม่ใช่ว่าคนน้ำนิ่งหรอกค่ะ แต่ว่าเวลาเขา เขาเขียนข้อความมาหายายเพ็ญเหมือนคนจีบคนไม่เป็น แต่ที่ไหนได้วันนี้ ฝ่ายชายของเรา โทรไปหาฝ่ายหญิงทางไลน์ หกครั้งหกครั้งค่ะ แล้วยายเพ็ญจะเข้าไปดูอีก ยังไงก็เดี๋ยวคุยกันค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ให้ข้อคิดดีๆให้ข้อความดีๆ แล้วขอบคุณที่ช่วย ที่ช่วยหาทางออกให้ยายเพ็ญค่ะ ยายเพ็ญจะทนก่อนค่ะ จะพยายามแยกแยะ เพื่อน เอฟ ซี บอกมาถ้าทนได้ก็ทน แต่ต้องแยกแยะ ยายเพ็ญจะพยายามแยกแยะจะเอาธรรมะเข้าข่มใจตัวเอง จะขอเก็บเงินสักพักหนึ่ง บั้นปลายชีวิต ยายเพ็ญจะไปตายที่วัด สาธุ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะที่ให้กำลังใจ